เอ้าแล้ว มีคนไปสอบถามตาชาญตาชาญก็คิดยังไงวะกูจะหาเรื่องนะแต่วะคิดยังไงขนาดตาชาญนะเนี่ย จะหาเรื่องนะแต่วะอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายแม่งเรื่องซองขาว เรื่องซองขาวนี่ผมจะบอกให้เลย สายลับตาชาญสายลับตาชาญนี่นะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ เสด็จพ่อนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนที่เอามาพูดเนี่ยนางเอกเอามาพูดเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะ เลิกสวดมนต์หรือยังเนี่ยฮะ ได้ยินบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เวลาไปสอบปากคำนะตอนนั้นเวลาไปสอบปากคำมันไม่ใช่5 ซอง มัน6 ซอง6 ซองมันเป็น5 ซองปึก มัน6 ซองแต่ทีนี้เงินที่อยู่ในนั้นอ่ะมันไม่มีใครรู้ว่าเท่าไหร่แต่ผมจะพูดให้ FC ฟังว่า เราไปสอบปากคำตั้งแต่เช้ายันค่ำ เขาก็ให้ค่าเสียเวลามานิดๆหน่อยๆก็ได้อยู่แล้ว แต่มันไม่ถึงขนาดนั้น แล้วทีนี้ผมบอกนะ โอ้ยถ้าเลือกเนี่ยถ้ายกเรื่องนี้มาแม่งนุ่มหน่อมแหนมมากเลยผมบอกไว้แม่งกิ๊กก๊อก เพราะอะไรคนที่ไป เข้าเครื่องจับเท็จ ทุกคนไปถามเลยนะใครที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ก็ต้องได้ซองเหมือนกันทุกคน นะแต่ไปเข้าเครื่องจับเท็จนะแต่ก็ได้ซองวันนั้นไปกี่คนไป6 คน ไปรถใครรถตำรวจนะรถตู้น่ะ เขาก็มารับถึงบ้านแต่วันนั้นน่ะใครไม่ได้ไปตาชาญไม่ได้ไปยายสมควรก็ไม่ได้ไป พอไปแล้วกลับมากับเอ้ยได้ซองได้ซองก็ได้ซองได้ซองขาว อยู่ข้างในก็มีเงินมีแต่วันนั้นที่ไป เข้าเครื่องจับเท็จน่ะนะแต่จำได้คร่าวๆว่าได้ประมาณ700กว่าบาทนี่แหละ ได้ประมาณ700กว่าบาทเพราะไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ2 คืน 3 วันถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดแล้วผมถามกลับนะ คนที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จทุกคนได้ซองกันหมดทุกคน ได้ซองกันหมดทุกคน <laughs> ได้ซองกันหมดทุกคนแต่นะแต่ที่เปิดซองมาได้น่ะ ประมาณ700กว่าบาทเนี่ย700กว่าบาท เพราะอะไร เพราะเรา เขาไปอยู่ก็2 คืน 3 วันเรากินวันละเท่าไหร่ล่ะวันละ100หรือ200เนี่ยประมาณนี้แหละ ก็ลงไปก็มีเซเว่นนะก็ไปซื้อของที่เซเว่นไปซื้อของมากินไปซื้อตำมะละกอมากินกินแล้วก็ขึ้นไปนอน ใช่ไหมล่ะเราไปน่าจะ2 คืน 3 วันถ้าจำไม่ผิดถ้านะแต่จำไม่ผิด2 คืนกับ3 วันวันนั้นเราไปเท่าไหร่ชุดแรกไปด้วยกันมันน่าประมาณน่าจะ6 คน6 คนก็6 ซอง <laughs> แล้วคนที่ไปได้กันทุกคนเพราะอะไรค่าเสียเวลา เราไปอยู่2 คืน 3 วันเขาก็ให้ค่ากับข้าวค่าโน่นนี่เขาให้อยู่แล้ว อย่า นี่ผมถามตรงๆเอาจริงๆเอาข้อมูลนี้มาจากตาชาญใช่ไหมถ้าเอามาจากตาชาญผมบอกตรงๆตาชาญไม่เคยไปโดนสอบไปสอบโดนสอบปากคำที่สภ.กกตูมกับยายสมควรผมพาไปนะเตพาไป ไปสอบปากคำ นี่ผมพาไป แต่ไปเข้าเครื่องจับเท็จ ตาชาญไม่ได้ไปยายสมควรไม่ได้ไป ตาชาญก็เลยไม่ได้ซองแต่ผมกลับมาผมบอกว่าอย่างไรผมกลับมาก็ไปก็ได้ค่าเสียเวลาได้ซองได้ซองอยู่ในซองก็มีเงินครับ ประมาณ700กว่าบาทนี่แหละ <laughs> แล้วได้ทุกคน ใครที่ไปเข้าเครื่องจับเท็จได้ทุกคนไปถามเลยถ้านาแต่พูดไม่ตรงตรงไหนนะผมบอกเลย แล้วถามหน่อยนะ พ่อพระเอกกับนางเอกไปไหม พ่อพระเอกกับนางเอกไปก็ได้ ถ้าเกิดว่าโอ๊ยถ้ารับนะ ถ้ารับก็ได้นะเพราะว่าถ้าไปนอนค้างคืนเนี่ยเขาให้อยู่แล้วค่าเสียเวลา เราต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็มีเงินแบบว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะ พยานโน่นนี่เขาไปพัก ต่างที่ต่างแดนเขาจะมีค่าที่พักค่าอาหารโน่นนี่ให้อยู่แล้ว มันเป็นเงินที่ต้องเขาต้องให้อยู่แล้ว เขาจะมายื่นให้เหมือนไปจ่ายตลาดก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะเขาก็จะเอาใส่ซอง เขาต้องไอใส่ซองแล้วได้ทุกคนแม้แต่พระผมบอกก็ต้องได้ <laughs> แล้วที่สำคัญ วันนั้น ก๋วยเจ๋งไปเข้าเครื่องจับเท็จใช่ไหมโดนสอบ แล้วเขาจะให้น้าเสริมไปเซ็นเพราะว่าน้าต่ายไปเป็นเพื่อน ก๋วยเจ๋งใช่ไหมล่ะ แล้วเขาจะให้ผู้ปกครองเนี่ย ให้น้าเสริมไปเซ็นเขาก็ขึ้นเครื่องไปเลยขึ้นเครื่องเขาก็เสียค่าใช้จ่ายให้ เรื่องพวกนี้มันหน่อมแนมนะ เรื่องพวกนี้มันแม่งเบสิกพื้นฐานเขาต้องจ่ายให้เพราะอะไร ก็ไป เราอยู่บ้านเนี่ย ขับนั่งเครื่องบินไปเนี่ย เขาก็เรียกเราไปเขาก็ต้องจ่ายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เขาต้องจ่ายอยู่แล้วไม่ใช่หรือ แล้วผมถามหน่อยบอกว่าอะไรนะ5 ซอง5 ซองใน 25,000 ผมถามหน่อย นะ มีหลักฐานอะไรไหมเอามายืนยันว่าอยู่ในซองนั้นมี 5,000 เอาตื่นเช้ามาอยากจะดูหน้าตัวไหนที่จะออกมาไลฟ์สดบอกรับประกัน 1,000,000% ว่าอยู่ในนั้นมี 5,000 เอาดิตื่นเช้ามาขึ้นมาไลฟ์สดเลย ขึ้นมาไลฟ์สดหน้าบัตรนาวบอกว่าอยู่ในซองนั้นมี 5,000 สิ่งที่น้าแต่บอกเลยนะ สิ่งที่น้าแต่ได้น่ะ ก็ไปก็ได้700กว่าบาท ใช่ไหมล่ะ <laughs> แล้วทุกคนที่ไปได้ซองกันหมดเลย แล้วทีนี้ มีคนออกมาพูดนะไอ้พวกสารแหนออกมาพูดว่าอะไรนะน้าแต่นี่รับจ้าง ด่า รับจ้างด่าโอ้ยผมถามหน่อยว่าใครมาจ้างใครมาจ้างด่าไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ถูกต้องกูด่า สิ่งที่มันไม่ถูกต้องผมด่านะ ไม่ได้เกี่ยว ไอ้ซองอยู่ใน 5,000 เหรอมาให้นาแต่จ้างด่าบ้าหรือเปล่า นั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ไม่ดีกว่าหรือ ใช่ไหมล่ะ นี่หมดมุกแล้วใช่ไหม สิ่งที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยผมบอกเลยนะเขาเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดออกอะไรนะได้ข้อมูลมาจากใครผมบอกเลยนะ คนข้อมูลพวกนี้ได้มาจากคนอยู่ในครอบครัว 1,000,000% เพราะอะไรนะแต่ไปนะแต่มาเนี่ยปุ๊บก็จะบอกว่าได้เท่านั้นเท่านี้ ก็จะคุยให้ตากับยายฟัง ถ้ายายไม่พูดก็แสดงว่าตาพูด แต่ตาชาญน่ะถ้าเป็นตาชาญพูดนะ ตาชาญยังไม่ได้เห็นเงินอยู่ในซองว่าเท่าไหร่ แต่ตาชาญอาจจะโอ้ยได้เท่านั้นได้เท่านี้ นั่นก็เอาประเด็นตัวนี้ออกมาหยิบยกใช่ไหมล่ะ ออกมาหยิบยกพูดเพื่ออะไร พูดเพื่อจะยึดเครดิตนะแต่บอกว่านะแต่ได้เงินมาเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหมล่ะให้ออกมาด่าอย่างนั้นไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องหรอก แต่มันเป็นค่าเสียเวลาส่วนที่ว่าเขาจะให้เท่าไหร่มันก็เรื่องของเขา มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีเลยเราไปสอบปากคำตั้งแต่เช้ายันค่ำ ไปไม่รู้กี่ครั้งกี่หน ใช่ไหมล่ะ น่าแต่เข้าไปกรุงเทพเนี่ยนอนเท่าไหร่นะ2 คืน 3 วัน แล้วก็ได้ซอง700 บาท